เมื่อฝนตก น้ำมันก็ท่วมสิครับ ที่นอนมันก็เปียกปอน ที่ทำความสะอาดครับ น้ำมันท่วมเลยครับ เป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ เสี่ยงต่อไฟช็อตมากเลยครับ ออกกำลังกายครับ เช็ดน้ำท่วม เขาออกกำลังกายกันพี่น้องเอ้ย นี่ ที่นอนใครไม่รู้ ฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกที เป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับ หอบเหมือนกันนะพี่น้องเอ๋ย ที่นอนใครไม่รู้ หอบมาแล้วพี่น้อง เออตกมา ถ่วมอีก เช็ดแหงมาถ่วมอีก ตกมา นี่ นี่ อืม เออ ถ่วมละถ่วม มาเล่นน้ำน้ำเร็ว เร็วมาเล่นน้ำเร็ว มาเล่นน้ำเร็ว มาแม่มาเล่นน้ำแม่น้ำท่วมเนี่ย เร็วมาเล่นน้ำเร็ว โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูไม่ใจดีทุกคนฝนตกน้ำก็ท่วมโรงเรียน พวกเราทุกคนน้ำท่วมโรงเรียนน้ำท่วมน้ำท่วมโรงเรียน มามาเช็ดช่วยอาจารย์หน่อยเออมานี่นี่ มาอยู่ตรงนี้แล้วช่วยบิดช่วยบิดช่วยบิด ช่วยบิดช่วยบิดอ่ะ บิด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 นะ บิดไปทางนี้อาจารย์บิดไปทางนี้ เออ เออได้ ได้ เออ เออเอาโอเค อี อี มันถ่วงไงมันตกมาอีกแล้ว ตกแล้วมาถ่วงเนี่ย เฮ้ย เออ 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 ดีไฟไม่ช็อตตายอ่ะตู้เย็นเราอ่ะ น้ำท่วมเนี้ย ตกไหมน้ำใจพี่น้อง เออ มีแรงครับมีแรง
น้ำ
น้ำท่วมน้ำท่วมโรงเรียน ไม่แห้งหรอกมันไม่แห้งหรอก เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมันก็เหี่ยอีก โอ้ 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 เมื่อย เอานอน มานอน ผู้ใดที่มานอนมานอนเลย นี่ ปูไว้ให้เลย อืม อ่ะ อ่ะ อ่ะตรงนี้เลยไปหลอกขโมย ขโมยมาลักสายไฟมาลุกมา ขโมยมาลักสายน้ำ ปลอมตัวบอกว่านี่คือ คนมานอนอยู่นี่ มาเด้อขโมยอ่ะ ผู้ใดอ่ะ จะตกมาอีกนะฝน บาย นี่ครับ ฝนตกแล้วน้ำท่วมพี่น้อง ที่นอน ที่นอนเปียกเลยครับ นี่ ซับน้ำ น้ำท่วมตู้เย็นตรงนี้ นี่ ที่ไฟไม่ดูด ดีนะไฟไม่ดูดอ่ะ อันตรายมาก เดนเจอรัส ตกมา ตกมาฝน ตกมาอีก ตกมาอีก นี่สภาพน้ำแห้งแล้ว ถ้าไม่ตกมาคืนนี้ก็จะแห้ง วู้ฮู้ฮู้บายบาย ไปละ